ในภาษา Python ครับเราสามารถที่จะแปลงชุดข้อความหรือว่า string ให้กลายเป็น list ได้นะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า split นั่นเอง จากโค้ดตัวอย่างนะครับ ผมทำการสร้างตัวแปร text ขึ้นมาใช้งานครับ มีการเก็บข้อความนะครับก็คือ www.example.com นะครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คืออยากจะแยกคำนะครับ ที่อยู่ในข้อความดังกล่าวเนี่ยออกมาเก็บอยู่ใน list นะครับ ก็คือคำว่า www คำว่า example คำว่า com นะครับ ซึ่งภายในข้อความของเราเนี่ยนะครับ การที่จะแยกคำออกมาได้เนี่ยก็จะต้องมีตัวแยกใช่ไหมครับ โดยตัวแยกที่ผมจะนำมากำหนดเป็นเงื่อนไขนะครับนั่นก็คือเครื่องหมายจุดนั่นเอง เพราะว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีการแยกด้วยเครื่องหมายจุดใช่ไหมครับ ก็คือ www จุด example จุดแล้วก็ com นะครับหรือว่า www.example.com นั่นเอง แต่สิ่งที่ผมต้องการก็คืออยากจะแยก www example และก็ com ออกมานะครับ วิธีการครับผมก็จะเข้าไปที่ตัวแปร text ครับ แล้วก็เรียกใช้คำสั่งก็คือ split นะครับ ก็จะเป็น text split นะครับด้านใน split เนี่ยก็จะทำการโยนตัวคั่นนะครับ หรือว่าสัญลักษณ์ที่แยกคำแต่ละคำออกมานะครับนั่นก็คือเครื่องหมายจุดนั่นเองก็จะเป็น text split แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดเข้าไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลคำของเราครับ เก็บลงในตัวแปร data ซึ่งเป็นตัวแปรประเภท list นะครับ เมื่อทำการแสดงผลข้อมูลในตัวแปร list data ออกมานะครับ ก็จะมีคำว่า www example และก็ com นั่นเอง ตัวอย่างที่2นะครับตัวแปร text เหมือนเดิมเลยนะครับ มีการเก็บข้อความก็คือ Python Java PHP นะครับ ผมต้องการอยากจะแยกคำเหล่านี้เนี่ยออกมาเก็บลงใน list ใช่ไหมครับ ก็จะระบุคำสั่งเป็น text split นะครับและใน split เนี่ยก็จะใส่ตัวคั่นหรือว่าสัญลักษณ์ลงไปนะครับ ในที่นี้เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายคอมมานะครับ ก็จะเป็น text split เครื่องหมายคอมมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเก็บลงในตัว list data ครับ เมื่อทำการแสดงผลข้อมูลใน list data ออกมา เราก็จะได้คำว่า Python Java และก็ PHP นะครับบรรจุอยู่ด้านใน list data ของเรานั่นเอง